สวัสดีครับผมยินดีรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมในวันนี้จะไปพูดถึงการอัปเดตกิจกรรมดิจิมอนหรือกิจกรรม collab ผมเป็น อี พี ที่สองนะฮะ เพราะว่า อี พี เนี้ยจะค่อนข้างพิเศษมาก เราจะสามารถเปลี่ยนเกรมอนเป็นวอร์เกมอนได้นะผมก็ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโอโรเซอร์ด้วยนะด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณครับ ครับผมมานะฮะในกิจกรรมและโบนัสใหม่นะฮะ อากุมอนกำลังจะวิวัฒนาการเป็นแมวแดง และบอสที่แข็งแกร่งที่สุดปีเอมอนกำลังจะมานะครับ แล้วก็มีชุดแฟชั่น รูปปั้น แล้วก็อวตารต่างๆ แจกอีกนะครับผม มาครับในหัวข้อแรกพัฒนาอากูมอนสู่ระยะสุดท้ายนะฮะ บอกเลยว่าเราสามารถเอาเกรมอนที่เราได้รับฟรีๆอ่ะหกดาวอ่ะ พัฒนาเป็นวอลเกมอนนะฮะ หรือเป็นแมวแดงของเรานั่นเอง เงื่อนไขการอัพผมก็สามารถดูในเกมได้เลยนะครับผม นี่นี่ฮะเห็นไหมฮะเขาจะบอกเลยว่าภูตแมวถึงเลเวลร้อยปลดล็อกเนี่ยเมื่อมีพวกการเลเวลเลเวลหกสิบแล้วก็ระดับดาวถึงหกดาวนะฮะเนี่ยจะสามารถอัพคุณภาพเป็นวอลเกมอนได้นะผม เราต้องผ่านเงื่อนไขสองตัวสองอันนี้ก่อนนะ แล้วก็เอาชิ้นส่วนอันนี้เนี่ยเนี่ยข้อมูลอาร์มอนเนี่ยสีแดงเนี่ยเพื่อพัฒนาเป็นวอลเกมอนได้นะผมหนึ่งร้อยชิ้นนะ นะฮะแล้วก็จะบอกว่าทริปนะฮะ ท้าทายโหมดฝึกหัดเทพปีศาจ และเอาชนะเทพปีศาจพิเศษ เพื่อรับรางวัลพิเศษนั่นคือกล่องฮะเห็นไหมฮะจะมีกล่องข้างล่างเห็นปะ สองกล่อง จะมีกล่องเกรมอนกับกล่องวอลเกมอนนะฮะ เราดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวรอเกมอัปเดตแล้วเราก็จะดูกันนะครับต่อมาครับเป็นปลดล็อกแมทริกดิจิมอน และชุดแฟชั่นเฟอร์นิเจอร์ limited รอคุณอยู่นะฮะ เป็นเนื้อหาโหมดนะ สามารถรับชิ้นส่วนแมทริกคุณภาพต่างกันได้โดยการเข้าร่วมกิจกรรม collab ที่เกี่ยวข้องกับการทำภารกิจประจำวันนะฮะ ซึ่ง สามารถเปิดใช้งานแมทริกดิจิมอนได้นะผม แล้วก็ เปิดใช้งานแมทริกดิจิมอนที่สมบูรณ์เพื่อรับรางวัลนะครับ แล้วบอกเลยว่าแมทริกเนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะผม ไปดูหัวข้อถัดไปเลยครับ นี่ผมคือรางวัลที่เราจะได้นะจากการปลดแมทริกนะฮะนะครับ รางวัลที่ใหญ่ที่สุดสามารถปลดล็อกได้หลังจากเสร็จสิ้นแมทริกแต่ละอันนะฮะหนึ่งตาประทับผจญภัยนะฮะเนี่ยฮะ อีโมจิอีโมจินะฮะแล้วก็ตัวประกอบวอลเกมอนนะครับ แล้วก็ชุดแฟชั่นเลยนี่มีทั้งหญิงแล้วก็ชายเลยนะเนี่ยแล้วก็มีมีหมวกปีเอมอนด้วยเห็นปะ มีข้างหลังด้วยแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์นะไม่ว่าจะเป็นม้าโยกเยกนะแล้วก็โซฟาแมวนะผมมันก็เนี่ยฮะที่เขาที่ผมบอกว่าสำหรับชิ้นส่วนแมทริกที่เหลือผู้เล่นสามารถมอบให้และแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมเดี๋ยวต้องรออัปเดตมาจริงๆนะว่า แมทริกเนี่ยมันใช้อะไรบ้างและสามารถแลกเปลี่ยนอะไรกันยังไงนะครับ ต่อมานั่นก็คือบอสปีเอมอนนะฮะบอสที่แข็งแกร่งที่สุดปีเอมอนปรากฏตัว รอคุณมาท้าทายนะฮะ บอสตัวนี้ก็จะปลดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ สองพันยี่สิบห้า นะถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนะฮะนี่นะฮะโหมดจัดทีมเพื่อแข่งสร้าง damage ต่อบอสปีเอมอนนะฮะมีกลไกโบนัสพิเศษเพิ่มเติมในทุกสัปดาห์ เช่นใช้ผลมายาแองเจมอน จะสร้าง damage เพิ่มเพิ่มขึ้นนี่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละ buff มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะอันนี้เป็นที่เป็นการแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่ฮะต่อไปก็จะเป็นรูปแบบการลงนะฮะก็จะมีนะฮะระยะโจมตีความเร็วสูงนี่บอสก็จะจะ skill เป็นรูปสามร้อยหกสิบองศาอย่างนี้เองเราก็ต้องหลบ skill นะแล้วการต่อสู้กับบอส เคลื่อนที่บนลูกบอลนอกจากจะต้องพึ่งพาพลังแล้ว ยังต้องรักษาสมดุลอีกนะ ต้องมาดูว่าไอ้บนลูกบอลเนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะเดี๋ยวรอดูนะฮะ อันนี้เป็นภาพประกอบเฉยๆว่าลักษณะของ skill บอสจะเป็นประมาณไหนเฉยๆนะครับผมนี่คือรางวัลหลักนะฮะในการลงปีมอนนะนี่ฮะเราก็จะได้ matrix สีทอง matrix สีม่วง matrix สีฟ้านะฮะแล้วก็อพันแสงจิ๊กซอว์วอลเกมอนนะครับแล้วก็ฉายานะครับ ก็อวตารแล้วก็อวตารปีเอมอนนะครับเนี่ยเขาบอกนะฮะเอฟเฟกต์สุดท้ายเนื้อหาข้างต้นจะยึดถือตามเอฟเฟกต์ในเกมเป็นหลักนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับการอัปเดต patch กิจกรรมคอร์ดดิจิมอนนะครับผมในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ก็จะเริ่มจาก เราจะปลดล็อกปะทะปีมอนนะฮะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วก็เราจะสามารถ อัพเกรมอนของเราเนี่ย ให้เป็นวอลเกมอนได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมนี่ เราจะปลดล็อกแล้วนี่ฮะปลดล็อกวอลเกมอน ให้เป็น เอ้ยปลดล็อกเกรมอนให้เป็นวอลเกมอนนะครับนี่ฮะ แล้วเราก็จะได้รับเนี่ย ชิ้นส่วนเนี่ยพัฒนาอากูมอนในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะเราก็อย่าลืมไปดูเงื่อนไขที่ผมอธิบายไว้ตอนช่วงต้นนะครับผมแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีกิจกรรม Matrix นะฮะ เนี่ยเราก็ต้อง ดูกันว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง orazuwrok zero แปด ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับผมมุ่งหน้าสู่ หนึ่งพัน ซับกันครับขอบคุณมากครับ